สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอทุกท่านนะคะ มีความสุขตลอดปี 2567 นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ฉลองปีใหม่อย่างปลอดภัย เจ็บป่วยเมื่อไหร่ก็โทรมา
ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปเยี่ยมญาติก็มีความปลอดภัยนะครับ ไม่มีโรคภัยมาแทรกแซงครับ
We wish you happy, healthy and wealthy year.
Happy New Year ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่ 2567 ทุกท่านนะครับ
Happy New Year
รวยๆเฮงๆค่ะ
明けましておめでとうございます。
今年もよろしくお願いいたします。